สวัสดีครับแฟนๆ leeming Show นะครับ วันนี้ก็ วันพุธนะฮะพรุ่งนี้อีก 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับฟุตบอลชิงถ้วย พระราชทาน Kings Cup นะครับซึ่ง จะเตะแบบ เจอกันเนี่ย ใครแพ้ล่วง 90 นาทีนะครับ ใครชนะ จุดโทษในกรณีเสมอนะฮะ 90 นาทีก็เข้าไปชิงกันนะครับ ในวันอาทิตย์นะฮะ สำหรับการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ 19 ก็มาเตะที่เชียงใหม่เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับแน่ปีที่แล้ว ก็เรายัง ไม่ได้คว้าถ้วยมาครอบครองนะครับ วันนี้ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ 4 ทีมเดินทางถึงที่นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีมไทยนะครับก็มาแถลงความพร้อมนะครับ โดยมีมาโน่โพกิ้ง จับมือธีรทรบุญมาทันนะครับนี่ก็ มาในฐานะ กัปตันทีมนะครับในการแถลงที่ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับแน่นอนว่ามาโน่โพกิ้ง บอกเราพร้อมนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ สั้นๆทำงานกับคุณอิชิอิไม่มีตัน นะฮะโอเคชิกาเรตนะ แม้จะนั่งเก้าอี้อาจจะเอียดเอียดเอียดนะฮะเหมือนกับแน่เก้าอี้ไม่ค่อยจะ แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ขณะที่เรบาสรีฟนะครับนำโดยอเล็กซานดา อิริชนะครับนี่ก็บอกว่าชมไทยพัฒนาดีประมาทไม่ได้รายการนี้พร้อมนะครับเพื่อเตรียมสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและเอเชียนครับนะฮะ สองโค้ชแน่นอนครับมา เพื่อชนะครับคงไม่มีใครอยากมาอุ้ยไอ lose lose loss นะฮะนี่ครับ ภาษาอังกฤษสำเนียงกระท่อนกระแท่นนิดหนึ่งนะฮะส่วน อุ้มบอกว่าไม่มีความกดดันแม้จะไม่ผ่านเข้าชิงหลายครั้งนะครับตอนนี้ซ้อมมาเนี่ยโอ้โหมาดีครับนะยิ่งกว่านั่งรถเบนซ์นะฮะ แล้วก็ รถที่ท่านนายกเชษฐาป้ายแดงนะฮะก็จะโพโชว์ฟอร์ม ให้ดีเพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศนะฮะ เราเตะคู่ที่2ครับพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่ง ลีหมิงจะอยู่ในสนามนะพรุ่งนี้จะบินไปแล้วก็ ไทย ไม่ได้ไปนะครับในสนามเนี่ยก็ ติดตามชมถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี พูดถึงเลบานอนนิดนึงนะครับแม่อันดับแรงกิ้งโลกดีกว่าเราแล้วก็ คุณอเล็กซานเดอร์อีริชนะครับคนนี้เนี่ยนะครับนำทัพมาโดยคุณอัสซันมาคุตนะครับกัปตันทีมที่เคยเอาชนะไทย 5-2 นะฮะ มีนักเตะดังๆยาดานิเอลรายุตนะครับจากแอตแลนตานะฮะในเม็กซิโกนะฮะ มีอยู่ทรูแบงคอกก็มีครับนะฮะ คุณบาเซลจาราดี นะครับก็รอดูครับ ว่าเขาจะดีพอจะผ่านไทยไหมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสถิติ การเล่นนะเจอกันนะครับก่อนมา Kings Cup ครั้งนี้นะครับ เขาเนี่ยนะอันดับดีกว่าเรานะก็เราประมาณ113เขาก็100นะ100ต้นๆนะครับ ก็นิดหน่อยสูสีนะครับสูสีนะครับแม่เสียดายครับเราไม่มีชนาธิปสงกสิน เมสซี่เจนะฮะแต่ว่าก็ได้เบนจามินเดวิสมาชดเชยทดแทนแล้วก็จับตาดูครับสุภโชคสารชาตินี่เจ้าเช็คนะฮะรวมถึงนิโคลัสมิเกลเซน นะครับเดี๋ยวรอดูว่า11ตัวจริงของเราจะเป็นอย่างไรนะฮะ การเจอกันนะครับสถิติ10ครั้งเราชนะ6เสมอ2นะแพ้2นะครับแต่ว่า2เกมล่าสุดในการเจอเอเชียนคัพ นะครับปี 2013 ปี 2014 เราแพ้ทั้ง2แมตช์ แถมแพ้2-5 ทั้ง2เกมเลยโอ้โหนะฮะอ่ะสถิติเป็นแค่ตัวเลขนะครับนะเราจะ ผ่าน ได้แน่นอนด้วยแรงเชียร์สภาพ แวดล้อมที่เป็นใจนิสัยไม่เสริมส่งนะครับ สิ่งสำคัญครับวันนี้การแถลงข่าวเนี่ย ที่เชียงใหม่ฝนตกนะครับแพรมๆนะฮะ เราหวังว่าพรุ่งนี้ครับอากาศจะดีนะฮะสภาพสนามเยี่ยมนะครับกองเชียร์ แน่นแน่นอนครับเพราะโตโซเอานะฮะ แล้วก็ ทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรครับส่งแรงใจเชียร์กันดีเยอะๆหน่อยนะครับลีมิงก็ ยังเชื่อ เราเนี่ยจะปาดแซงนะฮะ 2-1 นะครับแล้วก็ถ้าไปที่นัดหมายเจอกันกับอิรักเนี่ยโอ้โห มันหยดเลยนะครับนะฮะเพราะว่าเขาเป็นยักษ์ขาวฟอร์มเขาดีกว่าเรานะเพราะฉะนั้นจะได้เห็นเกมที่ดีแต่ว่า มันไม่สำคัญหรอกครับเอานัดต่อนัดกันละกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมให้กำลังใจทีมชาติไทยแล้วก็กำลังใจให้กับช่องleeming Showนะครับ นะฮะเดี๋ยวลีหมิงจะไปเก็บของก่อนเตรียมเดินทางวันนี้จัด FM 99 ตอน กี่ทุ่มนะจำเวลาไม่ได้2 ทุ่ม นะฮะ ส่วนพรุ่งนี้นะก็จะมีภาคนะฮะจะกลับมาอีกทีเนี่ยก็อาทิตย์หน้าส่วนวันศุกร์เจอสมชายกับหยองเดชปูนปูนชักกะ